อยู่กับผมร้าน BOSS PC เช่นเคยครับ มาดูงานวันนี้กัน 3 เครื่อง 3 guideline วันนี้ก็ยกหยิบสุ่มมาเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีเครื่องแพงแล้วก็เครื่องถูกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่านิยามคำว่าถูกกับคำว่าแพงแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆ ดังนั้นแล้วผมเอาให้ดู 3 เครื่องวันนี้มีสเปคอะไรกันบ้าง เริ่มที่เครื่องแรกเซตแรกทั้งเซตเลยนะครับ พร้อมจอ iPasan 30 นิ้วเครื่องบวกจอเนี่ยเอาเครื่องอย่างเดียวก่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำราคารวมไว้ เครื่องอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมจอจบที่ 28,770 เครื่องอย่างเดียวนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รวมจอนะครับผม 28770 i5 Gen 10 ครับ 10105F ไม่ใช่สิ 10400F นะครับ 6 core 12 thread Turbo 4.4 จิก แรม 16 จิก SADAC DDR4 bus 3200 M.2 NVMe ครับ 512 จิก RTX 3060 OC 12 จิกนะครับ ชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม ใส่อยู่ด้านบนอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เมมบอร์ดเป็น H610M จาก ASRock Power Supply เป็นของ Aerocool 750 วัตต์ 80 พัทบอนเคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Mecha ครับ เปลี่ยนไฟได้นะ กดปุ่มปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย แล้วก็ลูกค้าใส่ชุดน้ำ2ตอนจาก Tsunami ไปด้วยก็คือระบายความร้อน CPU เพราะว่าลูกค้าท่านนี้เน้นเปิดข้ามวัน ก็เลยใส่ชุดน้ำติดตั้งไปเสริมด้วยนั่นเอง เครื่องอย่างเดียว 28,770 แล้วก็นี่ฮะจอ iPasan ครับ 30 นิ้วนะครับ 30 นิ้ว 2K 200 Hz เป็นจอโค้งด้วย 21:9 ครับ ดูภาพของมันซะก่อนครับ แบบสดใสอลังการจริงๆครับผมนี่ อย่างนี้เลยเดี๋ยวรอดูเกมมานะนี่ประมาณนี้นะครับ จอราคาอยู่ที่ 7,990 บาท เป็นสินค้าใหม่ประกัน 3 ปีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็สินค้าใหม่หมดประกัน 3 ปี แต่ว่าการ์ดจอเป็นมือ 2 นะครับ ประกันสูตรแล้วประมาณ 1.8 ปีที่เซตนี้นั่นเองเหมือนเดิมครับ สั่งเครื่องพร้อมจอได้ส่วนลดสูงสุดประมาณ 3,000 บาท มันแล้วแต่สเปคด้วยนะว่าสเปคไหนลด 3,000 สเปคไหนลด 1,000 สเปคไหนลด 2,000 ว่ากันไปนะครับอ่ะโอเค เซตนี้จบ เซตต่อมามาดูกันต่อ NZXT ว่ะ เครื่องนี้นะครับ NZXT H5 Edit ครับ มาดูกันครับ สเปคเครื่องนี้จบไป 98,200 เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเครื่องประมาณ 150,000 มาให้ดูนะครับ เอา 98,000 เซิร์ฟไปก่อน 98,200 i9 12 900F นะครับ 16 core 20 24 thread Turbo 5.1 จิก แรม 32 จิก Dominator จาก Corsair RGB ครับ บอกนะว่าแรมตัวนี้แม่งโคตรสุด 32 จิก DDR4 bus 3,200 นั่นเองนะครับ ใส่อยู่กับเมมบอร์ด Z690 จาก Gigabyte ครับ การ์ดจอพลาดไม่ได้ครับ ตัวแรงครับ RTX 3090 24 GB GDDR6X จาก PNY XLR8 นั่นเองครับ นี่ฮะ3พัดลมครับ 3 พัดลมอย่างนี้ฮะ ชุดน้ำ ID Cooling ครับ ชุดน้ำ ID Cooling 2 ตอน 240 มม ครับ สายหนาๆ เหนียวๆ อย่างนี้เลยครับ นี่ฮะโลโก้ ID Cooling ชัดเจนตรงนี้ ลูกค้าเน้นคุมโทนฮะ เราก็จัดให้ฮะ มีแค่ไฟหน้าอย่างนี้ แล้วก็ไฟแรมแค่นั้นเอง ภายในเครื่องแบบดุดันไม่เกรงใจใครอย่างแน่นอนนะครับผม จบไปในงบ 98,200 เหลือสเปคอะไรที่ไม่ได้พูดอีก เหลือ M.2 นะฮะ M.2 เป็น1เทราไบต์นะครับ แล้วก็ตัว power supply เป็น 850 วัตต์ 80 พัทโก อ่ะโอเค จบแล้ว น่าจะพูดหมดแล้วแหละ สเปคในเครื่องนี้นะ ตกหล่นยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกัน เคสเป็นของ NZXT H5 Edit นั่นเองนะครับ จบไปในงบ 98,200 แล้วที่สำคัญครับ ทุกอย่างเป็นของมือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปี power supply น่าจะประกันประมาณ 5 ปีหรือ 10 ปีนี่แหละผมจำไม่ได้ ส่วนตัว M.2 น่าจะประกัน 5 ปี ส่วนนอกนั้นเป็นสินค้าใหม่ประกัน 3 ปีนะครับ อ่ะโอเค ตามนี้ แล้วดีไซน์ของเคสเนี่ยดูมาดูใกล้ตรงนี้มันมีพัดลมตรงนี้ด้วยนะทำเล่นไปนะเนี่ยจุดว้าวตรงเนี้ยมันใส่ใจมากนะติดพัดลมมาให้ ถ้า NZXT ติดพัดลมมาตรงนี้จะกราบงามๆเลยครับนะครับผมอ่ะโอเค จบเครื่องนี้นะครับพูดที่พูดไปเมื่อกี้ราคาเฉพาะเครื่องนะจอก็ไปเลือกเอามีหลายแบบนะครับ อันนี้ก็เล่นเกมมันเพลินเลยครับ เครื่องนี้ 24,790 ราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมจอนะจ๊ะ 24,790 i5 10400F นะครับ6 core 12 thread Turbo 4.4 จิกแรม16 จิก D4 bus 3,200 นะครับจาก Zotac นั่นเอง แล้วก็ M.2 เป็น NVMe 512 จิกนะครับ RTX 3060 12 จิก OC นะครับ แล้วก็ตัว power supply 750 วัตต์ 80 พัทบอนนั่นเอง เมมบอร์ดเป็น H61 H510M นะครับ จาก Gigabyte นะครับ เคสเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มอย่างนี้ 1 2 3 4 กดค้างไว้ไฟดับอย่างนี้ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมากดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไฟตามนี้นะจ๊ะน้องๆ หนูๆ 24,790 อย่างที่บอกครับว่าจอเนี่ยเรามีหลายแบบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะอันนี้ก็เป็น AOC ตัวแรก จอ MSI Curve มีลำโพงใต้จอ iPason 30 นิ้ว 2K 200 Hz ดังนั้นแล้วเนี่ยจัดได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ผมก็มานำเสนอ แล้วแต่ช่างเขาจะหยิบมาให้ว่าจะหยิบอะไรอยากให้ผมเสนออะไรบ้าง หรือว่าตามที่ลูกค้า request มานั่นเองว่า พี่ครับเอาคอมผมมา รีวิวลงหน้าเพจให้หน่อยก็ไม่ขัดเราก็จะหยิบเครื่องลูกค้านั้นๆมารีวิวให้นะครับแล้วก็ช่างก็กำลังประกอบงานกันอยู่แบบเยอะแยะมากมายเพราะมันช่วงสิ้นเดือนแล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายครับส่วนลด1,000 2,000ส่วนลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเฮ้ยส่วนลดสูงสุดจริงๆอ่ะ 5,000 นะแต่ว่ามันต้องเป็นสเปคแบบ High End จริงๆนะครับถึงจะได้ส่วนลดขนาดนั้นนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ไว้เท่านี้ฝากไว้ด้วยครับจากร้าน BOSS PC ส่งทั่วไทยเก็บปลายทางอย่าเทียบแค่ราคาครับเทียบบริการหลังการขายกันด้วยนะครับผม